สวัสดีค่ะทุกคน อุปกรณ์ใส่ลุงพร้อมแล้วค่ะเนี่ย ควันขึ้นแล้วเห็นปะ เนี่ยค่ะ ไอตัวเนี้ยมันร้อนแล้ว สายรุ้งจะเจาะรูขวดน้ำค่ะ เพราะว่าสายรุ้งเนี่ยจะไปสวนพรุ่งนี้แล้วสายรุ้งจะเอาขวดน้ำเนี่ยไปทำนวัตกรรมน้ำหยดในการดูแลต้นไม้ระหว่างที่สายรุ้งย้ายเข้าไปอยู่สวน เพราะว่าสายรุ้งจะย้ายออกจากคอนโดนะคะ โอเคไหมสายรุ้งหาคนเช่าคอนโดได้แล้ว แต่ว่ามันเป็นระยะสั้นแค่ประมาณสองเดือนนะคะ แต่ว่าสายรุ้งอยากไปอยู่นครนายกอ่ะสายรุ้งก็เลยจะมูฟต้นไม้ทั้งหมดไปไว้นครนายก แล้วก็จะไปรอเอาเขาลงดินตอนหน้าฝนนะคะ แต่ว่าช่วงนี้อันนี้จะใช้ตัวนี้เป็นตัวประทังเขาไปก่อน เพื่อไม่ให้เขาตาย ตัวนี้จะเป็นตัวจ่ายระบบน้ำหยดให้เขาอะค่ะ โอเคไหม เสร็จแล้วทีนี้ นะคะ สายรุ้งขอประชาสัมพันธ์ขายคอนโดสายรุ้งนะคะ หลังนี้เลยค่ะ เนี่ย หลังนี้เลยนะคะ สี่สิบ ตารางเมตรค่ะ ไมอามี่บางปูบีชฟรอนต์คอนโดนะคะ ใครสนใจที่จะซื้อเช่าซื้อ หรือว่าเช่าห้องคอนโดของสายรุ้งนะคะ โทรหาสายรุ้งได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ สี่ หก สี่ หนึ่ง เก้า แปด เดี๋ยวตอนนี้เรามาเจาะรูกันก่อนค่ะ โอเคไหม สายรุ้งเจาะให้ดูเลยนะ เห็นปะ
ผมแค่พูดไปตามอาการ
โอเค สายรุ้งจะเจาะไม่ใหญ่มากนะคะ
ใครอธิบายให้ผมฟังได้ไหม คือคือมันเหมือนฝันนะแต่มันไม่ใช่ฝันมันรู้สึกมันจับต้องได้จริง
อืม
มันเหมือนจริงมากมันเหมือนอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงมันคืออะไร
ไม่น่าเชื่อเนาะ ว่ามันจะมีดอกบัวกิน หิมพานต์อ่ะ
มันจะส่งกลิ่นหอมออกมาเพื่อให้เหยื่อของมันเนี่ย ได้กินในสิ่งที่ตัวเองอยากได้
เราต้องปิดไฟก่อนนะคะ เพราะว่ามัน ร้อนมากเกินไป สายรุ้งก็จะเจาะอย่างรวดเร็ว ระหว่างที่ยังมีไฟอยู่
กินมัน ตราบใดที่ยังมีเหยื่อให้มันกิน
แล้วที่พวกเราเห็น
นะคะ
กลิ่นของมันเนี่ยมัน เป็นสิ่งที่เราอยากได้มากที่สุด เข้าใจไหม
งั้นมันก็ไม่ใช่ความจริงสินะ
เห็นไหมคะ พอมันร้อนครั้งเดียวนี่สายรุ้งสามารถที่จะ เจาะได้เยอะมากเลยค่ะ
คือหลักฐานพยานรักที่หมอมอบให้มัดอะ
ละเมอหรือเปล่าสงสัยดอกบัวมรณะนี่สะกดจิตคุณไม่
นี่ สายรุ้งจะจบคลิปตอนที่สายรุ้ง เจาะเสร็จ เอ้ยไม่ใช่ ไฟมันไม่มีแรงอะค่ะ อ่ะเห็นไหม
มัดจำได้ทุกอย่างทุกคำพูดที่หมอพูดกับมัดโดยเฉพาะตอนที่หมอบอกว่าขอมัดแต่งงานอะ
ไม่คุณก็ผมเนี่ยต้องมีสักคนที่ประสาทหลอนแหละ
หมอ หมอขอจริงๆนะ ว่าไง
มึงจะตามผมมาทำไม
ก็หมอขออ่ะ
ดูสิคะ สายรุ้งเสียบร้อนครั้งเดียวอ่ะ มันเจาะได้เยอะมากเลยค่ะ สายรุ้งจะไม่เจาะตรงกลางนะคะ เพราะว่ากระถางบางทีเราวางตรงกลางไม่ได้ล่ะ ต้องวางริมริม
เจ้าส่งดอกบัวมรณะไปทำลายที่อับสรใช่หรือไม่ ข้าสั่งเจ้าสองคนแล้ว ว่าอย่าแตะต้องที่อับสร
แต่นางมนุษย์นั้น อาจจะเป็นที่อักษรที่ทำให้จุติอารมณ์จริงให้ท่านเพคะ
ไฟหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาให้สุด
นางไม่ได้หน้ามืดตามัว ขาดสติคิดไตร่ตรองว่าใครเป็นใคร ข้ารักที่อับสรขนาดไหน ไม่ได้
ทำไปของอาณาจักรนิทานของเรา
เหลืออีกนิดเดียวค่ะ
แต่ก็รู้ตามคำทำนายเท่านั้น
นี่ค่ะ
แต่เจ้าก็ทำให้ที่อับสรพลอยตกอยู่ในอันตรายไปด้วย ต่อไป จะได้ทำไมที่ผมทำให้มันฝ่ายข้าอีกเป็นอันขาด
ทิพอัปสร ข้าไม่ปล่อยให้เจ้าได้เจอท่านสิงห์แน่ ศึกชิงเพชรกับฮิปโปหิมพานต์เพียงถ่ายรูปคุณกับสัตว์หิมพานต์ในช่วงละครระบุชื่อสัตว์หิมพานต์
โอเคต่อไป
ผู้ถ่ายภาพ
<laughs> เป็นการเจาะน้ำถ้วยเพื่อที่จะไปทำที่ห่อมะยงชิดนะคะ
ว่า หิมพานต์คุณจะทำอะไร
ไหนๆไฟมันก็ร้อนละก็ลุยโซโล่เลยค่ะ
ภาพ ที่โดนใจที่สุดห้าท่านจะได้รับจี้เพชรรวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ อุ้ย
นี่ตีใหญ่ขนาดนี้แล้วตัวมันจะใหญ่ขนาดไหน
คุณกำลังจะบอกว่า มีคนคิดร้ายกับเรา และอยากฆ่าเราอย่างนั้นเหรอ
ผมรู้ว่าใครเป็นเป้าหมาย
คุณหมายถึงฉันเหรอ
นี่มันนานเลย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค สายรุ้งปิดไฟก่อนมันร้อนมากแล้ว แล้วก็ของทุกคนพอแค่นี้นะคะ สายรุ้งเจาะขวดทั้งหมดที่จะเอาไปใช้ในการดูแลต้นไม้ระหว่างที่สายรุ้งยังไม่ได้ไปปลูกเขาในช่วงหน้าฝนนะคะ โอเคนะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้กองมหึมาเลย โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
โดยผลิต